กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับผม Next X Men วันนี้เราอยู่กับรายการที่ผมจะเอาตัวละครต่างๆใน Minecraft หรือ Monster นะครับผมมาปะทะกัน และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่า แล้ววันนี้ผมก็มีผู้ช่วยของผมนั่นก็คือน้องชายผมเอง ที่ผมจะพาน้องชายนะครับไปปล่อย monster ในห้องที่ผมนั้นได้สร้างขึ้นมานี่เลยนะครับผมก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะครับผมก็ได้ตั้งชื่อห้องนี้ว่า WAM ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับตั้งมั่วเพราะมันรู้สึกว่าเท่ดี ครับผมเพราะว่าเรา พอแค่นี้เราไปลุยเลยดีกว่า ซึ่ง monster ที่ผมจะมา vs กันวันนี้นะครับก็คือตัวซอมบี้หมูปะทะโซควินหมูติดพิษ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะ และตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ข้างใน อาคารที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับผมแล้วน้องผมก็ได้ปล่อยตัวเจ้าหมู ซอมบี้หมูลงไปแล้วนะครับผมก็จะได้ปล่อยโซคินหรือหมูติดพิษลงไปนะครับผมตอนแรกผมจะเอามันมา หนึ่งหนึ่งกันก่อนนะครับ แล้วค่อยจะไปเรื่อยๆนะครับ ไปเปิดให้มันเป็นลุยกันเลยดีกว่า ทุบออกทุบออกทุบออก มันจะได้เห็น เอาอะไรครับเนี่ย สงสัยมันยังไม่เห็นกันครับตอนนี้ ต้องเปิดออกให้กว้างกว่านี้ อย่างอีก น่าจะละเอา Minecraft bug เดี๋ยวลุยกันแล้วลุยกันแล้ว คิดว่าไม่ทันตัวไหนครับทุกคน โอ้โหไม่ทันหมูติดพิษ อะไรโซคลีนอะไรนี่แหละ ไปเก็บเก็บเก็บเคลียร์มันทิ้ง แล้วก็มา2-2หรือ3-3กันเลยดีกว่า เฮ้ยใจเย็นด้วย โอ้โหน้องผมซัดแล้ว ล้มไปอีก2-1ก็ไม่ทันใน อะไรนะ ซอมบี้หมีเอ้ยซอมบี้หมูซอมบี้หมีอะไรแล้ว และตอนนี้ผมก็ได้เอาพวกมันมาปะทะกันเป็น4-4นะครับท่านผู้ชม กันเลยดีกว่าทุกคนมันจะได้ไม่เสียเวลาลุยเลย เอา นะครับเป็นไรครับ เอา เอ๊ะทำไมมันเปิดไม่ได้ครับทุกคน เอา เนี่ย ไม่ครับช่วงนี้บั๊กบ่อยจังเลยครับ เปิดก็ไม่ออกแล้ว แล้วทำไงดีเนี่ย ระเบิดเหรอ เอ้า นี่มันเปิดไม่ได้จริงๆแป๊บนึงขอออกไปทดสอบข้างนอกก่อน เปิดประตูได้นี่หว่าแล้วทำไมมาเปิดตรงนี้ไม่ได้วะ เอ้าทำไมเปิดได้ซะงั้นล่ะ อ๋อ สงสัยจะเป็นเพราะใช้ดาบมั้งเมื่อกี้ อะไรมันซัดกันแล้วครับทุกคนขอซ่อมก่อน อะอะไรเนี่ย ลุยแล้วลุยแล้ว ก็น่าจะไม่แพ้หมูติดพิษหรือโซคินเหมือนเดิมนะครับทุกคน เพราะมันแบบแข็งแรงกว่าเยอะเลย มาพร้อมกับลูกน้อย ตอนนี้อาจจะไม่ทัน ตอนนี้อาจจะสู้กันไม่ได้เดี๋ยวผมจะเสกให้ ซอมบี้หมูมาเยอะๆเลย เยอะพอยังมาพร้อมกับซอมบี้ด้วย ซอมบี้ธรรมดา ซอมบี้หมูร่วมมือกัน เพื่อมาสู้กับโซคริน ลุยเลย เปิดแล้วให้มันซัดกันเลยเอาโซครินเปิดก่อนครับผม เข้ามาในทีมของซอมบี้หมู ซอมบี้เอาซอมบี้ธรรมดาทำไมไม่ตีวะ ตีอยู่ปะเนี่ย เอามันไม่ตีหรือเปล่าไม่สู้อ่ะ เอา ตายหมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไล่ฟันกันอยู่ เอาแล้วต่อเนื่องแล้วเหลือเท่าไหร่3-2ครับทุกคน เอาฟัน เอาเรื่อยๆ 1 1 2ตรงนี้ ยังไง เรียบร้อยผม ซอมบี้หมูก็ชนะโซคินได้แล้วกว่าจะชนะได้นะครับ ก็ต้องใช้ซอมบี้ธรรมดาเข้าไปเป็นแทงให้นะ ให้แบบ โซคินนั้นไม่ตีซอมบี้ธรรมดาแล้วไอ้พวกนี้ก็ตีฟรี ต่อไปผมจะเอาพวกมันมา vs กันเยอะๆเลย มารอบนี้ผมจะเอามัน vs เยอะๆเลย เนี่ย ตอนนี้ก็ มันแน่นอนรอบนี้มาตีกัน หลังจากที่ผมดูมานะครับ ซอมบี้ธรรมดามันไม่ช่วยอะไรเลยนะ มันเหมือนมันเป็นคนดูซะมากกว่า น่าจะมาเป็นแทงจริงๆแหละ เอาแล้วสูสีอยู่ครับเกมนี้ ยังไงยังไง โซคินเหลือ3ตัว เอาแล้วไล่ตอนเอา แล้วจบครับผม ซอมบี้ธรรมดามันตีชะอะไรผม เหลือ2ตัวที่อยู่หน้าประตู แต่โซคินมันไม่เจอครับผม แปลว่าโซคินเป็นฝ่ายชนะครับผม ก็คือหมูติดพิษเป็นฝ่ายชนะ ไม่ใช่ซอมบี้หมู เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมเอา monster หรือตัวละครอะไรมาปะทะกันนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงอ่าน แล้วก็จะมาลองทำคลิปให้ทุกคนดูสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้นะผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้เกี่ยวกับ Minecraft สักเท่าไหร่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ